วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิสาขบูชาเนาะวิสาขบูชาที่เราจะได้ยินกันก็คือเป็น ชื่อเต็มคือวิสาขปูรณมีบูชา วันที่บูชาในเรื่องของวันเพ็ญปูรณมีวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขะ แต่ทีนี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขะคือมีเหตุการณ์สามอย่างคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน แต่อย่างที่พระอาจารย์นันทยานีเคยเทศว่าให้เธอเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ทั้งประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันเนี่ยคือไม่ใช่แค่เป็นวันที่วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนวิสาขะตรงกันแต่ต่างวันและต่างปี พระอาจารย์ก็จะให้เน้นในจุดนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าประสูติพระพุทธเจ้าประสูติในวันศุกร์นะ ปีจอแต่ถ้าตรัสรู้เนี่ยก็เป็นวันเพ็ญเดือนวิสาขะแต่ปีระกาเป็นต้นคือต่างวันต่างปีแต่ถ้าเป็นเรื่องของจันทรคติจะตรงกัน คำว่าวิสาขะเนี่ยถ้าสมมติเราดูศัพท์ของบาลีเนี่ย มันจะมีมาจากสองธาตุธาตุแรกวิสธาตุนะคะแปลว่าแตกต่างกันบวกขณะธาตุแปลว่าทำลายบวกนับปัจจัยถ้าแปลจริงๆวิสาขะจะแปลว่ากลุ่มดาวที่จำแนกผลให้แตกต่างกัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งวิตัดมาจากวิวิธาเนาะแปลว่าหลากหลายบวกสขาแปลว่าเพื่อนแปลตามศัพท์ก็คือกลุ่มดาวที่มีเพื่อนมากหรือมีดาวหลายดวงรวมกันเป็นกลุ่ม ดังนั้นให้เห็นว่าวิสาขะจริงๆเขาเป็นชื่อของดาวฤกษ์ กลุ่มดาววิสาขาเนี่ยถ้าสมมุติว่าแปลตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยเขาจะมีการแปลว่าเป็นดาวฤกษ์ที่สิบหกมีห้าดวง นะหรือเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์โคจรผ่านกลุ่มดาววิสาขาจึงเรียกว่าเดือนวิสาขะพุทธศาสนาเนาะก็มาจากทางอินเดียใช่ไหมคะอินเดียความเชื่อก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของพราหมณ์ฮินดู ทีนี้ในเรื่องของฮินดูหรือภาษาสันสกฤตที่มีความเชื่อมโยงกันเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าวิสาขาเหมือนกันเปลี่ยนจากสอเสือเป็นสอสารา ซึ่งก็ได้นำบทความของอาจารย์ดรเจียรนัยวิทิตกูลอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้นะคะมาพูดท่านก็บอกว่าวิสาขาที่เป็นเรื่องของภาษาสันสกฤตเนี่ยจริงๆเป็นชื่อของนักษัตรหนึ่งในระบบปฏิทินของชาวภารตะ ทีนี้เมื่อว่าโดยคำว่านักษัตรคนไทยจะนึกถึงชวดฉลูขานเถาะจริงไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่านักษัตรเนี่ยไม่ใช่คำเรียกปีแต่เป็นชื่อดาวกระจุกดาวหรือกลุ่มดาวตามแนวเส้นสุริยวิถี ทีนี้ของทางชาวภารตะเนี่ย เขาจะมีความมีตำราเนาะเขียนว่าตลอดเส้นสุริยวิถีเนี่ยจะมีนักษัตรรวม ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นักษัตรขึ้นอยู่กับตำรา บางนักษัตรเป็นดาวดวงเดียว บางนักษัตรเป็นกลุ่มดาวนะคะ แต่ทีนี้สืบเนื่องจากปรากฏการณ์ของท้องฟ้าเนี่ยดวงจันทร์เขาก็จะเคลื่อนที่ไปตามเส้นสุริยวิถีผ่านนักษัตรต่างๆ เวียนไปเรื่อยๆในแต่ละคืน จากจำนวน ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด นักษัตรตามตำรานี้ ดวงจันทร์จะไปเต็มดวงพอดีในนักษัตรเพียงแค่ สิบสอง นักษัตรเท่านั้น ชื่อเดือนทางจันทรคติแบบฮินดูก็จะตั้งตามชื่อนักษัตรที่ดวงจันทร์เต็มดวง เช่น เดือนมาฆะจะตั้งตามชื่อนักษัตรว่ามะคา เดือนใจตระก็จะตั้งตามชื่อนักษัตรจิตรา เดือนไวสาขะก็จะตั้งตามชื่อนักษัตรวิสาขาเป็นต้น ดังนั้นเดือนไวสาขะในภาษาสันสกฤต บาลีใช้คำว่าเวสาขะหรือวิสาขะ ซึ่งไทยจะใช้คำว่าวิสาขะเนาะ แล้วก็จะมีปรากฏคำว่าวิสาขะปูรณมีบูชา ทำไมถึงไม่ใช้คำว่าขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เพราะอะไร เขาก็จะมีการเขียนไว้ว่าการที่นับเดือนเนี่ยมันเป็นไปตามระบบปฏิทินของแต่ละภูมิภาค ถ้าสมมติจันทรคติแบบไทย เราจะนับเดือนอ้ายเป็นเดือนหนึ่ง ดังนั้นเดือนวิสาขะจริงๆเนี่ยมันจะไปตกที่เดือนหก คนไทยก็จะพูดว่าเป็นการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก แต่ถ้าสมมติถามว่าทางจันทรคติแบบฮินดูเนี่ยเป็นเดือนอะไร เขาก็จะบอกว่าเดือนวิสาขะเป็นเดือนที่สอง เพราะเขาจะนับเดือนแรกของปีคือเดือนใจตระ หลังจากนั้นเดือนไวสาขะวิสาขะจะเป็นเดือนที่สอง ดังนั้นในบางตำราเขาก็จะมีการพูดว่าให้พูดศัพท์กลางๆ คือวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เหตุการณ์สำคัญสามอย่างคืออะไร ขอพูดโดยสรุป ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ พระพุทธเจ้าประสูติเนี่ยในวันไหนมี ที่เขียนเอาไว้นะคะว่าพระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยที่มีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ พระองค์ทรงถือกำเนิดในศากยะวงศ์สกุลโคตมะ ประสูติในวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนวิสาขะปีจอ ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ณ สวนลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะกับกรุงเทวทหะแคว้นโกลิยะ ซึ่งปัจจุบันคือที่ใดคือตำบลรุมมินเดประเทศเนปาล ทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงการตรัสรู้เราก็ขอพูดถึงเรื่องของการออกบรรพชา การออกบรรพชานี้พระพุทธองค์ ตอนที่ได้อยู่ ท่ามกลางความสุขสมบูรณ์สิ่งที่ดีต่างๆ มีครั้งหนึ่งที่พุทธองค์เนี่ยเสด็จประพาสอุทยานได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะหรือว่าบรรพชิต พระองค์จึงสังเวชพระทัยในชีวิต พอพระทัยในเพศบรรพชิตจึงออกบวช โดยมีการออกผนวดเนี่ย โดยพระองค์ทรงม้ากันทกะพร้อมด้วยนายชนะ ทรงมุ่งสู่แม่น้ำอโนมานทีแคว้นมัลละ รวมระยะทาง สามสิบ โยชน์ เสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำอโนมานที แล้วทรงอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต ทรงมอบหมายให้นายชนะนำเครื่องอาภรณ์และม้ากันทกะกลับนครกบิลพัสนี่คือเรื่องราวตอนที่ออกผนวดหรือออกบวชเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็จะตัดมาถึงตอนตรัสรู้เลย พุทธเจ้าตรัสรู้เมื่อไหร่ พุทธเจ้าทรงตรัสรู้เวลารุ่งอรุณในวันเพ็ญเดือนวิสาขะปีระกา ตอนประสูตินี่คือปีจอ ตอนตรัสรู้นี่คือปีระกา ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี ขณะพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา สามสิบห้า ปี นับแต่วันที่เสด็จออกผนวดจนถึงวันตรัสรู้ธรรมเนี่ยรวมระยะเวลาเป็น หก ปี ทีนี้ก่อนเรื่องราวคร่าวๆสั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็เคยได้ยินคำว่านางสุชาดา ซึ่งนางสุชาดานี้แหละเป็นคนนำข้าวมัทุปายาตเพื่อไปบวงสรวงเทวดา จริงๆจะไปบวงสรวงเทวดา แต่พอเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้นอชาปาลานิโครธหรือว่าต้นไทรด้วยอาการอันสงบ นางก็เลยคิดว่านี่แหละเทวดา จึงถวายข้าวมัทุปายาตแล้วพระองค์พุทธเจ้านะคะก็เสด็จไปสู่ท่าสุประดิษฐ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองคำบรรจุข้าวมัทุปายาตแล้วทรงสงสนานชำระล้างพระวรกาย ทรงผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลังจากเสวยแล้วพระองค์ทรงจับถาดทองคำขึ้นมาอธิษฐานว่า ถ้าเราจักสามารถตรัสรู้ได้ในวันนี้ ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป แต่ถ้าไม่ได้เป็นดังนั้น ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด แล้วก็ทรงปล่อยถาดทองคำลงไปในแม่น้ำ ถาดทองคำก็ลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำเนรัญชรา แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปไกลถึง แปดสิบศอก จมลงตรงที่กระแสน้ำวน ในเวลาเย็นพระองค์เสด็จกลับมายังต้นโพที่ประทับ คนหาบหญ้าชื่อโสธิยะได้ถวายหญ้าปูลาดที่ประทับณใต้ต้นโพ พระองค์ประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก และทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าแม้เลือดในกายของเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม ถ้ายังไม่บรรลุธรรมวิเศษอันเลิศแล้ว เราจักไม่ยอมหยุดความเพียรเป็นอันขาด เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานเช่นนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงสำรวมจิตให้สงบแน่วแน่ มีพระสติตั้งมั่น มีพระวรกายอันสงบ มีพระหทัยแน่วแน่เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลส ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อนโยน เหมาะแก่การงาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ทรงน้อมพระทัยไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณ หรือว่าญาณความรู้ อันเป็นเหตุระลึกถึงขันธ์ที่อาศัยในชาติปางก่อนได้ ในปฐมยามแห่งราตรี ต่อจากนั้นในมัชฌิมยามแห่งราตรีก็ทรงน้อมพระทัยไปเพื่อจูตุปาตญาณ หรือญาณกำหนดรู้การตายการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย และ หลังจากนั้นก็ทรงน้อมพระทัยไปเพื่ออาสวัคยญาณ หรือญาณอย่างรู้ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย คือรู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุเกิดทุกข์ นี้ความดับลงแห่งทุกข์ นี้ปฏิปทาหรือทางดำเนินชีวิตเฉพาะอันให้ถึงความดับลงแห่งทุกข์ นี้คืออาสวะ นี้คือเหตุเกิดแห่งอาสวะ นี้คือความดับลงแห่งอาสวะ และนี้คือปฏิปทาคือหรือทางดำเนินชีวิตเฉพาะให้ถึงความดับลงแห่งอาสวะ เมื่อทรงรู้เห็นอย่างนี้ จิตของพระองค์ก็ทรงหลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ คืออาสวะทั้งสาม เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วพระองค์ก็ทรงรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ทรงรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว กิจที่ควรทำต่อจากนี้ไม่มีแล้ว ตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือวันเพ็ญเดือนวิสาขะปีระกา นั่นเอง นี่คือ เหตุการณ์ที่สำคัญ เหตุการณ์ที่สอง ต่อมาตัดไปถึงช่วงที่ปรินิพพานพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจอยู่จนพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระองค์เสด็จจำพรรษาสุดท้ายณเมืองเวสาลี ในวาระนั้นพระพุทธองค์ทรงพระชราภาพมากนะคะ แล้วก็มีการประชวรมากด้วย พระองค์ได้ทรงพระดำเนินจากเวสาลีสู่เมืองกุสินาราเพื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานณเมืองนั้น พระพุทธองค์ก็เสด็จต่อไปยังเมืองปาวา เสวยพระกรยาหารเป็นครั้งสุดท้ายที่บ้านนายจุนทะบุตรนายช่างทอง เพราะพุทธองค์ทรงประชวรหนักอย่างยิ่ง ทรงข่มอาพาธประคองพระองค์เสด็จถึงสาลวโนทยานหรือป่าสาละของเจ้ามันละเมืองกุสินารา ก่อนเสด็จดับขันปรินิพพานพระองค์ได้อุปสมบทแก่พระสุภัททปริพาชก เป็นสาวกองค์สุดท้ายที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้ ในตอนนั้นในช่วงระยะเวลานั้น พระพุทธองค์ได้มีพระดำรัสที่สำคัญว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมและวินัยอันที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว และพระพุทธองค์ก็ได้แสดงปัจฉิมโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงทำหน้าที่ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นวาจาที่มีครั้งสุดท้ายของพระตถาคต ว่าแล้วเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงน่ากลัวขนพองสยองเกล้ากลองทิพย์ก็ดังกึกก้องขึ้นพร้อมกับการเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในตอนนั้นท้าวสหัมบดีพรหมก็กล่าวคาถาขึ้นว่าสรรพสัตว์จะต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก พระศาสดาผู้หาใครเปรียบเทียบไม่ได้ในโลก ผู้เข้าถึงสภาวะตามความเป็นจริง ผู้บรรลุพลธรรม หรือว่าพระกำลังอันเกิดจากญาณสิบ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเช่นนี้ ก็ยังปรินิพพาน ทำให้เราได้เห็นอะไร ขนาดพระพุทธเจ้ายังปรินิพพาน แล้วเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์ไม่ตายเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย แม้พระพุทธเจ้าผู้หาใครเปรียบไม่ได้ในโลกยังปรินิพพาน ต่อมาหลังจากนั้นก็มีท้าวสักกะจอมเทพก็กล่าวคาถาขึ้นว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุข หรือที่เราก็จะได้ยินเวลาที่เขามีการทอดผ้าบังสุกุลนะคะ แล้วก็จะมีการพูดว่าอนิจจาวัตสังขาราเนี่ยเป็นต้น และตอนนั้นพระอานนท์ก็มีการถามว่าโอ้โหตายแล้วคนก็เสียใจร้องไห้กลิ้งเกลือกกันเต็มไปหมด พระอนุรุทธะก็เตือนภิกษุทั้งหลายที่กำลังคร่ำครวญเสียใจอย่างมากว่า อย่าเลยท่านทั้งหลาย อย่าเศร้าโศก อย่าคร่ำครวญเลย เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเคยตรัสสอนไว้ไม่ใช่หรือ ว่าความพลัดพราก ความทอดทิ้ง ความแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทุกอย่างจะต้องมี ฉะนั้นจะพึงหาได้อะไรจากที่ไหนในสังขารนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมีขึ้นถูกปัจจัยปรุงแต่งล้วนแตกสลายเป็นธรรมดา เป็นไปไม่ได้ที่จะปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าเสื่อมสลายไปเลย ท่านผู้มีอายุทั้งหลายพวกเทวดากำลังตำหนิอยู่ ว่าแล้วก็มีการถามต่อละว่าเทวดาเราเป็นอย่างไร ก็มีการกล่าวตอบเหมือนกันว่าเทวดาที่เป็นปุถุชนก็กลิ้งเกลือกร้องไห้เหมือนประหนึ่งว่าเท้าขาด แขนขาขาดกลิ้งเกลือกกันอยู่ แต่เทวดาหรือมนุษย์ที่เป็นอริยบุคคลก็จะเห็นตามความเป็นจริงว่านี่ก็คือธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะปัจจัยปรุงแต่งก็คือร่างกายทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเป็นถึงวันที่เสื่อมสลายไป นะคะ แล้วก็แตกพังไปเป็นธรรมดา และนี่ก็คือเรื่องราวโดยสรุปถึงเหตุการณ์ในวันประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ซึ่งในบทของปรินิพพานสูตรก็มีเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงสังเวชนียสถานด้วย สถานเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชมีสี่นะ ให้ได้ไปดูให้ได้มีความสังเวชหนึ่งคืออะไรที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติคืออุทยานลุมพินีปัจจุบันจะเรียกว่าลุมพินีหรือรุมมินเดนะต้องไปให้ได้นะเห็นว่าพระพุทธเจ้าประสูติที่นี่ ต่อมาที่สองที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือควงโพที่ตำบลพุทธคยานะคะที่สามคือที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาคือป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีปัจจุบันจะเรียกว่าสารนาถและสถานที่ที่สี่คือที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานคือที่สารวโนทยานเมืองกุสินาราหรือกุสินครสถานที่ทั้งสี่นี้ที่ที่พระองค์ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและที่ที่ปรินิพพานนั้นเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ท่านทั้งหลายได้ไปดูเถิดให้เกิดความสังเวชว่า นี่ไง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอแม้แต่พระพุทธเจ้าที่สูงสุดเลิศที่สุดยังปรินิพพานแต่ ตามการ พินิจวิเคราะห์โดยส่วนตัวอัตโนมัติก็ให้เห็นว่านี่ไงให้เห็นถึงพุทธานุสติหูพุทธเจ้าเกิดที่นี่พุทธเจ้าตรัสรู้ที่นี่มีการแสดงธรรมอย่างยิ่งใหญ่มากมายณที่นี้และสุดท้ายของทุกคนในชีวิตก็ต้อง ตายเป็นเรื่องปกติแต่ระหว่างเกิดจนตายได้ทำประโยชน์อย่างไรไว้บ้างอย่างพุทธเจ้าได้มีการทำพุทธกิจอย่างมากมายเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนได้มีพระสาวกที่จะพร้อมที่จะเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนไปอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ให้เห็นว่าตั้งแต่เกิดจนตายได้ทำกิจอันควรทำอย่างไรบ้าง เกิดจนตายอาจจะดูยาวไประหว่างวันเนี่ยทำอะไรบ้าง ตอนเช้าพระพุทธองค์จะเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ สอง ตอนเย็นพระพุทธองค์จะทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดมหาชนที่มาเข้าเฝ้า สาม ตอนหัวค่ำจะประทานโอวาทแก่ภิกษุทั้งเก่าและใหม่ สี่ ตอนเที่ยงคืนจะทรงวิสัชนาปัญหาให้แก่เทวดาชั้นต่างๆและห้า ตอนใกล้รุ่งจะตรวจดูสัตว์โลกที่สามารถและไม่สามารถบรรลุธรรมได้แล้วจะเสด็จไปโปรดถึงที่แม้ว่าหนทางจะลำบากเพียงใดก็ตามดังนั้นให้เห็นว่าทั้งวันพระเจ้ามีพุทธกิจที่ยิ่งใหญ่มาก และทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นการโปรดสัตว์แล้วก็พาสัตว์ออกจากสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้นเมื่อเรารู้เรื่องของพระเจ้าได้มีพุทธานุสติตามระลึกถึงกิจที่ควรทำของพระเจ้าคำสั่งสอนของพระเจ้า แล้วก็เรื่องราว การเดินทางต่างๆของพระเจ้าเราก็จะได้นำมาแล้วก็พยายามทำตามพระศาสดาต่อไปสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อายุวันโนสุขังพลังนิพพานะปัจจโยโหตุ